นี่ค่ะเพื่อนๆ วิ่งออกจากร้านมาให้เขาพามาซื้อรองเท้าบูทนะคะ พร้อมที่จะไปป่าค่ะ <laughs> เพราะว่ารองเท้าของแอนมันหนักไหมค่ะ แอนก็เลยอยากจะได้ใหม่ มันหนักแล้วมันค่อนข้างที่เจ็บเท้านั่นนะคะ <laughs> อันนี้นี่เป็นไซส์เด็กนะคะ <laughs> แต่แอนน่ะเป็นคนเท้าเล็ก แอนจะใส่รองเท้าประมาณไซส์ของเด็กค่ะเพื่อนๆคะ แอนแต่ส่วนตัวของแอนน่ะ แอนชอบรองเท้าที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันมีตั้งแต่ไซส์สามสิบเจ็ด สามสิบแปดขึ้นไหมค่ะของผู้ใหญ่ แอนก็เลยไปได้สีดำแอนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สีดำค่ะเพื่อนๆคะ มันเท้าแอนแล้วแอนเท้าเล็กมากถ้าไปใส่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่มันเป็นยังไงล่ะ แอนเดินไม่สะดวกค่ะ ขนาดสามสิบเจ็ดใส่รองเท้าเข้าไปก็ยังว่าใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามีแบบใดเฮาก็สิเอาแก้ขัดไปสักก้อนค่ะ นี่ค่ะ แอนก็เลยจะจะเอาแบบนี้นะคะ เบิ่งค่ะ รองเท้าบูทนะคะ คู่ละ ห้าร้อยห้าสิบค่ะมื้อเจ้าค่ะ พันกว่านะคะ <laughs> พันกว่าค่ะ ได้มาอย่างนี้นะคะ แอนเจ้าคู่นี้ค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนที่จะไปเก็บเห็ดเขารอนะคะ มาแบบเร่งรีบไปแบบเร่งรีบค่ะ ไปค่ะ เจอกันที่ป่านะคะ หลังจากเราแวะไปซื้อเกิบ <laughs> ซื้อรองเท้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเฮากะสิมาเบิ่งเห็ดจักน้อยนึงค่ะ อ่า วันนี้แอนอยู่แถวบ้านแอนนะคะ น้องแอนเพิ่นมา เก็บหมักแบไปให้ลูกชายเพิ่นกินค่ะ อ่าบลูเบอรี่นะแม่ค่ะ เราก็เลยจะมาแวะหาเห็ดดูสักหน่อยนึงนะคะ ว่าเป็นจังไหนค่ะ ว่าเพิ่นสิมีเห็ดบ่นะคะมุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะคะ ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า ดูค่ะเพื่อนๆ เราจะสะสมแต้มไปนะคะ มีอยู่สองดอกน้อยๆเอ้ย มีสามดอกด้วยค่ะ ดูค่ะ โอ้ย มองเห็นไหม เห็ดเพิ่นสิดอกน้อยนะคะ แต่แอนจะเอาให้ดูว่าบ่แม่นเขาเป็นดอกน้อยแล้วทำไมมาเก็บนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดอกเขาสุดแล้วเขาใหญ่แล้วแม่ค่ะดู เป็นดอกน้อยอย่างใช่ไหมค่ะ เดี๋ยวแอนเจออีกแล้วเดี๋ยวไปดูนะคะ เบิ่งค่ะ อันนี้ อันนี้แก่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งค่ะ อุ้ยแบตโทรศัพท์แอนหมดแอนได้ชาร์จด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มองเห็นไหม เห็นไหมคะ มองเห็นบ่ค่ะ เบิ่งค่ะมุเจ้าค่ะ นี่นะคะ เห็ดเขาไม่ได้เจอฝนนะคะ เขาก็เลยสิออกเป็นดอกขาวๆแบบนี้เห็นไหม เป็นดอกขาวๆสิค่ะ แต่เขาปกติแล้วเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆคะ เห็นไหม โอ้ย ดูค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อกันนะคะ ว้าว เราเจอเห็ดแล้วนะคะ ดูค่ะ นี่เห็ดกรอโบเลยนะคะ มึงค่ะ โอ้ย ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บกองไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้อุ๊ย เอามีดปาดดีกว่าเนาะ อันนี้ดอกเขาโตค่อนข้างที่จะเต็มที่เลยก็ว่าได้นะคะ มึงค่ะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะมุเจ้าค่ะ เห็ดนี่สังเกตเห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นสี สีขาว <laughs> มากกว่าสีเหลืองค่ะ นะคะ อือหือ ดูสิคะ ดอกกำลังแบบ <laughs> แบบจะตายแล้วนะคะ ตายเขาก็เก็บตายเนาะค่ะเนาะ เอาไปพัดนี่หอมค่ะค่ะได้ค่ะนี่ แบบนี้ เพราะว่ามันมันบ่ได้มีน้ำไหมค่ะ มันบ่มีน้ำผสมเหมือนกับอ่ะเราเก็บหน้าที่เป็นฝนตกใส่หน้าเห็ดใหญ่นะไหมค่ะ ดูค่ะ อยู่ในหลืบนะคะ นี่ค่ะพวกเจ้าค่ะ อยู่ในหลืบค่ะ ดูนะคะ เข้ากันสิ ขยับออกแบบนี้นะ มองเห็นไหม ดูขานะคะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ สวยนะคะ เข้ากับอุ้ย ฟังเสียงดังอึดๆเลยนะคะ โอ้ย ดูตัวทากค่ะ แอนใส่ถุงมือนี่ บางครั้งนี่ ตัวทากมัน ทากที่เป็นตัวดำๆหน่อยไหมค่ะ ถ้าคนเก็บเห็ดก็จะรู้นะคะ แล้วมีเพื่อนบอกว่าเกะกะกับถุงมือดูไม่สนุกไม่ใช่นะคะเพื่อนๆที่แอนใส่ถุงมือแบบนี้นี่เขาเป็นถุงมือผ้า มันจะไม่ร้อนนะแม่ค่ะ แต่ถ้าเราไปใส่ถุงมือพลาสติกนะมันร้อนนะคะเพื่อนๆคะร้อนเราทั้งถ้าร้อนเยอะๆเหงื่อออกเยอะๆนี่ แอนจะแพ้แล้วก็เป็นผื่นด้วยค่ะ ไหมคะ จะเก็บแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยดูค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่าเกะกะเลยค่ะ เพราะถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งตัวทากบางครั้งตัวอะไรแบบนี้ค่ะ ดูค่ะ ไปค่ะ ลุยต่อค่ะ มองเห็นไหมคะ เราสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะเกิดเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมันบ่ได้หลายนะแม่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ ดูค่ะ <laughs> ไปทางแห้งแล้งมากแล้วนะคะ เห็ดไม่ได้ถูกฝนอู้ยถ้าถูกฝนนี่ พอดีสวยเลยค่ะ สีสีเหลืองงามเลยนะคะ ถ้าเขาพอฝนค่ะ ดูค่ะ แอนหมุนกล้องเร็วไหมโหดูขาค่ะ ดูขาค่ะ ดูขาค่ะ วันนี้เรามาในถุงมือสีขาวด้วยนะ <laughs> เบิ่งค่ะอุ้ยขาเง่าขนาดเลยค่ะมื้อเจ้าค่ะ ดูค่ะ ไปต่อนะคะ ดอกหนึ่งสองดอกเขาก็สิเก็บนะคะ เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่ค่ะบ่ให้ว่าเฮ็ดดอกเดียวบ่เก็บเด้อค่ะเห็นไหมคะอุ้ยขาใหญ่มากค่ะ ดังปุ๊บัดนึงค่ะนี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะ ไปค่ะลุย ปิดคลิปด้วยน้องหนูสองดอกน่ารักน่ารักนะคะ มือนี่ได้ขนมปังคนละแผ่นกับป๋าค่ะ <laughs> ขอให้ได้เข้านะคะเพื่อนๆคะได้เข้ามาแค่นี้เราก็หันใจอิ่มสบายท้องนะคะ เบิ้งค่ะ เป็นยังไงคะมองเห็นไหมคะนี่ค่ะ ดอกแค่นี้ประมาณนี้นะคะ เบิ้งค่ะเพิ่นพร้อมที่สิตายแล้วนะคะ เห็ดไม่ถูกอ่าบ่ได้น้ำค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะเงา <laughs>